อ่าบ่ดีสำหรับผู้ที่บ่ถือกับเฮา อ่าคันผู้บ่ถือกับเฮานี่เฮ็ดอีหยังมันผิดบ่ดิ แต่คันของเจ้าของสวนนี่สิเหยียบเจ้าของไว้ บ่ให้ผู้อื่นเห็นแม่นเขาหัวกับบ่จักพลาดไปแล้วผิดไปแล้วขอโอกาสแก้ตัวใหม่ได้ไหมไม่ได้เป็นอาซั่นคันผู้อื่นนี่บู๊ยแม่นกองหินปานใดมันคือสิเอามาถมติ่งไว้ติ่งไว้ติ่งไว้เพื่อเพื่อสิโบกที่แม่นทับผู้ใดซุมื้อนี่นะ อ่านี่เป็นอาซั่นเพราะฉะนั้นให้ระวัง อ่าให้ระวังเพราะว่าถืออีหยังก็บ่คือถือใจเจ้าของแต่เจ้าของยังบ่ถือใจเจ้าของหาลังเทื่อนั่นน่ะยังกัดลิ้นเจ้าของอยู่ อ่าเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเจ้าบ่แม่นว่าเฮาสิได้เฮ็ดได้ทำคือปูนาคือกันนี่ ส่วนสิอยู่บ่ได้ซำนี้จากลมพัดลมเพจะลมตีลมดึงแต่ว่าปูนาค ตั้งหลักไว้ให้ลูกลูกทุกคนเฮาสิไปตามใจลูกบ่ได้เด้ ลูกมีห้าคนหกคนจ้ะ มันสิมีผู้นึงบ่ถือกันมันก็สิไปย่อไอ้อีนั่นตีกับบักนี่ย่อไอ้อีนี่ตีกับบักนั่นเอาไปมาผู้พ่อคันไปเขาลูกผู้นี้ลูกผู้นี้ก็สิสั่งผู้นี้เอาไปมาแล้วผิดเพราะเราผิดได้บ่เขาเป็นลูกอ่ะเขาเป็นพ่อ นั่งตั้งวิวคือปูนาคนี่บ่สูผิดกันจะก็แล้วแต่สูกูบ่ได้ผิดน้ำสูอ่ะ อ่าสูจะตีกันสูก็ตีกันไปแม่กูหามได้กูก็หามหามบ่ได้กูก็ปล่อยใส่ซะก่อน เออมันรวมใส่กันมันขี้ข้านตีมันเซาเองดอก นั่นก็อยู่มาเซาซุมื้อนี่แหละจังซี่แหละ เฮาเห็นลูกคู่เฮืองเหลืองเหลื่อมเจริญลูกสุผู้สุคนบ่ว่าซุ่มเขาจากไปก็แล้วแต่เด้ซุ่มที่เขาบ่ติดต่อก็ดีใจนำเขาเพราะถือว่าเราได้ให้เขาไปแล้ว ลูกก็คือลูก นะสิว่าเป็นพ่อเฮาเป็นไปบ่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
เออลูกก็คือลูก ถ้าสักมื้อนึง
เข้าสู่ช่อง
เขาล้ม
ครับ
เขากล้าค้านมาหาพ่อหาแม่เฮาก็ยังได้ฟื้นฟูลูกขึ้นไปคือเก่า
ที่
ซุ่มใดที่เขาหุ่งเฮืองเหลื่อมเฮาเห็นเฮาก็ย่อมือสุดศอกอนุโมทนาสาธุบุญนำสิแหละคือเฮ็ดนี่แหละพ่อเป็นหยัง
เมษายนสองพันห้าร้อย
ถ้าเฮาเฮ็ดใจให้เป็นพระแล้วนะ
เดินทางมาคือวันนี้จะได้เอาเงินห้างนะครับ
บ่ว่าเฮาอยู่ไสเฮาก็เย็นเบิด ถ้าเฮาเอาไฟเข้าใจเจ้าของเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจดอก
เงินห้าง ขอโชคที่
อืมมองเห็นต้นไม้ซื่อเนาะมันขวางหูขวางตากูแท้
ธรรมจ
แต่มันจะเป็นไปเบิดเด้
สมจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อืม เฮ็ดอีหยังคือกันนี่
ตรงนะครับ
คันกูบ่ได้เป็นใหญ่มันก็บ่ได้แต่กระซุ่มบ่ตัดน่ะ
วันนี้
กูบ่มาเอิ้นกูนะ ขี่แต่แรกก็ขึ้นฟรีแล้วบาดเนี่ย โอ้คือปูนาคเด้ปูนาคไปทางในอ่อนคือพักหนึ่งนี่ยังเห็นพระเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกราบมันแต่คันพระองค์ใดบ่มีศีลอย่าคิดว่าปูนาคสิเอาสิบนิ้วนี่ไปใส่มือเพราะว่าคุณคุณเป็นพระคุณยังไม่มีศีลน่ะผมมีศีลห้าข้อผมจะไปขาได้ผมสิก้มกราบคุณได้ยังไง นี่ก็เปรียบเสมือนผ้าเหลืองห่มตอน นะเอาคุ้มไว้เอาศาสนาไปทำมาหากิน ปูนาคว่าเอาปูนาคว่าบ่บ่กราบพอบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้แล้ว ปูนาคสิกราบผี ผีตัวนั้นจะต้องเป็นผีที่บอกเลขได้ เป็นอย่างที่คันบอกเลขได้บอกเลขถือกูสิกราบเพราะเป็นหยังไม่ได้ให้ลูกหลานกูอยู่อยู่ดีกินดี อ่าเขาว่าหาไม่เฮาหรอกมีแต่เฮานี่แหละหาน่ะคือหาให้จุสมือได้กินได้สางเนี่ยปูนาคมีทุกอย่างเพราะตัวเลข ลูกเต้าหลานมีทุกอย่างเลขสิให้เขาไปหาเฮ็ดก็คือสมัยใดก็ไม่ได้ดอกเฮาใส่เงินเทวดาแต่ว่าสิได้เงินเทวดาแต่ละครั้งมันต้องมีคุณงามความดีซะก่อนต้องตั้งใจเฮ็ดซะก่อน นี่ล่ะก็คือจังลูก พร พารวยเฮ็ดจังซี่ล่ะพาลูกพาหลานพาอีพ่อแม่เฮ็ดจังซี่ล่ะมา ได้มาเฮากินแน่ท่าน้ำ เห็นพามบ่ ห้องพามแตกปูขี่พามแตกป้าเหลือแต่ขี่กำพาค่าคนทอกองเพี้ยนอยู่นี่มันพอไปยังมีแต่กิน เราบ่จักท่านบ่จักค่ายออกจากเถื่อ อ่ามีแต่กิน เนี่ยเฮ็ดจังซี่ผู้นางคือกันสมัยตะกี้รวยๆเห็นบ่นั่นน่ะ ถามลูกนั้นผู้อยู่นำ อ่า เอาเงินเนี่ยเงินหลายๆสู่ไปเฮ็ดอีหยังเนาะถ้าเป็นผู้มากินเหล้าเมายาแม่นบ่ มันก็สิไปเข้าคับเข้าบาร์พุ่นตัว พาลูกพาเต้าไปเต้นไปลองฟันดูตัวมันได้สิมวนกุ้มฟ้าตัวนั่นน่ะเงินตั้งหลายล้านเนาะ เสี่ยวมาซื้อให้หยังขี้ดินตั้งเจ็ดแปดไร่มาสร้างโรงถ้ำอย่างเบิดตั้งล้านสองล้าน น่ะเห็นบ่นั่นน่ะ เฮาสืบต่อพอเงินเทวดาให้เฮาเอาคือจังลูกเฮ็ดจังซี่ละได้มากก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปท่านไปมันสิแล้วมื้อใดก็สร้างมันขอเฮามีความตั้งใจแต่เชื่อแน่ว่า คนที่มีความตั้งใจสร้างจริงๆแล้วน่ะ เทวดาเขาบ่ได้ทุกข์ดอก
สาธุพ่อ
เทวดาเพิ่นบ่ได้ทุกข์ดอกเพิ่นให้เฮ็ดเบิดเพราะว่าความตั้งใจของเฮาที่สิเฮ็ด อืมความตั้งใจที่เราจะทำนี่คือเพิ่นเฮ็ดแล้วเนี่ยเพราะว่าพอมาเบิดนั่นน่ะบอกเทวดาเบิดแล้วเด้ บอกเทวดาเบิดแล้วอืม บอกเทวดาเบิดแล้วว่าเพิ่นสิสร้างวัดเด้อเพิ่นสิสร้างหมู่นี้ อ่ามื้อวันที่สามสิบนี่ก็สิมายกเสาเอกเสาโทเด้อเพิ่นก็สิบอกว่าเก้าเห็นบ่น่ะสิบอกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นนี้สิบสี่ชั้นบาดาลภูมิวัดภูมิว่าเทวดา อากาศเทวดาพุทธเทวดาธรรมเทวดาเทวดารักษาจะน้ำต้นไม้เหี่ยวหัวเขาเจ้าสิมาเบิดละเพียงแต่แค่ว่า ช่วงใดที่เทวดาองค์ใดน่ะเพิ่นมีกำลังที่สิมาบอกเฮา ตัวนี้เด้ออีหลาตัวนี้เด้อบักลาสิได้สร้างมันจะเป็นจังซั่น อ่าคือสมัยตะกี้ล่ะปู่นาคนั่งสมาธิอยู่เนี่ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ปล่อยหลายตัว ขันมาสิมาตึก หมุนไป มาสิมาตึกขันตัวใดมาดูรู้แสดงว่าตัวนั้นออก สิเป็นจังซั่นเป็นคือเขาหมุนกงล้อเนี่ยอีพอสมัยตะกี้เนี่ยหมุนไปสมัยมาหยุดหยุดตรงหนาเฮานี่ลูก
ค่ะ
สมัยพอนั่งภาวนานั่น บ่ได้บอกหลายตัวคือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้มันมีช่อง YouTube สมัยตะกี้บ่มีช่อง YouTube ถามลุงแปลงปล่อยตัวใดตัวนั้นสี่ห้าล่างกับสี่ห้าล่างหนึ่งเจ็ดล่างกับหนึ่งเจ็ดล่างเพราะตอนนี้ช่อง YouTube เข้ามา อันนี้ไม่ยังกันแตก อันนี้กันหัวอันนี้กันซึมเฮ็ดไว้นี่พ่อบอกเลขถึงมาแล้วห้างวดติดต่อกัน คันแม่นสมัยตะกี้พ่อบ่ไว้แล้วบ่นี่
จ้ะ
บางเรื่องนี่บอกตัวมันศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าเจ็ด เนี่ยเห็นบ่ล่ะมันก็ได้ตัวตัวผู้เขาเล่นสองตัวเขาก็ได้ อ่าเลขรถพ่อน่ะก็ออกออกแล้วออกอีกนี่มันเหลือตัวเดียวมันบ่ทันออกบุญ เหลืออยู่อยู่บ่ทันออกอยู่ตอนนี้นี่เอาสี่ศูนย์ก็ออกแล้วเออยังสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดก็ออกแล้วสี่หนึ่งเจ็ดก็ออกแล้วหนึ่งเจ็ดก็ออกแล้วเหลือแต่สี่ศูนย์อยู่หั่น อ่าเลขรถปูน่ะนะ แต่ว่ามื้อนี้คันเฮ็ดคันได้สี่ศูนย์จึงหัวแม่มตะตะเลย
<laughs> มันจะบ่มันจะบ่เป็นสี่ศูนย์เจ็ดซะบ่ล่ะปู่
หัวตะตะรถเนี่ย จักก็ยังว่าบ่รู้จักกันยังว่า
มาไอ้นี่มานี่มาศูนย์แท้นี่
ศูนย์แท้ <laughs>
ตอนกูที่แรก
ศูนย์มาแท้
นี่ละถ้าฟังมึงอีพอเพิ่นนี่ละเพราะว่าสิได้อัญเชิญอีพอภูมิเทพภูมิเทวดา ต้องมาเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เลขมงคลตัวใด ของผู้นี้มันก็ของบ่มีห้าง อ่าของบ่มีห้างเฮาก็พยายามระวังคันเฮามักอีหลีเฮาก็จังค่อยจัดขัดกับพานคือจัง ช่อง YouTube กับพระวานั่นละเออมันอยู่นำเฮาได้บุญญาวาสนาบางครั้งเฮาบ่มีบุญเฮาก็อาศัยผู้มีบุญ คือคนมาหลายๆคนเนี่ย ผู้นึงก็เห็นเป็นตัวนึง แม่นเฮาขึ้นป้ายให้เพ้อเจ้ออยู่เนี่ย มันก็ไปซื้ออีกตัวนึงพอใจมันบ่มักตัวนั้น ออกสุดท้ายออกมากับแม่นความเพิ่นซะไหนบอกโอ้ยกูเสียความกูแล้วกันแล้วเนี่ย มันเป็นจังซั่นตัวคือผู้นาคไปบัดกุแทวันนึงนี่ล่ะ
หน่อยหนึ่งสี่สี่มาตั้งนี้
บ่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 ว่าดอกขนาดเด้อาจารย์ลื่นความเห็นบ่นั่นน่ะ
เอออืม
ห้อยหัวหน้าเอาไว้ฮาฮาน่ะจะไปซื้อฮาฮาละเพิ่นว่างวดว่าฮาฮา
ค่ะ
มาก็ไปตัวอื่นซะเฮ้อถึกอยู่ฮาฮาถึกอยู่ที่นอนบ่
คือครับมา
เออถึกอยู่ฮาฮาน่ะแต่ว่าเจ็ดสามนั่น
งวด งวดนั่นแหละได้เกิดพ่องวดพ่อพระรวยได้เกิดนั่น
โอ้ ย
ได้บ่ล่ะพ่อ เจ็ดสาม
เจ็ดสามมันทั้งบนทั้งล่างไงเนาะ อยู่พุ่นพอก็ได้เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสี่
เลขหางประทัดเลขหางประทัดเขาก็ได้เจ็ดสามเจ็ดสี่
มานี่ก็ได้อ่าเจ็ดสามเก้าเก้าสามเจ็ดมันบ่ได้มันจะไปทางไหน นั่นก็เฮงเฮติ่งรถตัว
อยากซื้อใหม่
หายใจว่า มื้อนี้ก็ถือว่าเออก็เลยคิดอยู่ในใจเอ้ยกูว่าวันที่สิบเอ็ด
เลข เจ็ดเจ็ดสามเก้า
อ่า มาขอโชคขอลาภเพื่อลูกเพื่อเต้าได้สร้าง
มาเจ็ดสามเลขตั้งมาบ่จักบาท
ผู้พ่อนั่นน่ะอยากให้ลูกให้เต้าได้สร้าง
เอาแต่ตั้ง
บ่อยากให้คนที่เขาบ่สนับสนุนเฮาน่ะเห็นว่ามันสร้างบ่แล้ว มันคือน่านไปแท้ ผู้เขาว่ากับมีผู้ลางคนมางานเฮาเนี่ย
อืม
พอถึกแล้วนี่เนี่ย
บังไว้
บ้านเมืองเขามาจุดธูปให้สร้างแล้วให้งานสำเร็จ แต่เปลี่ยนอสุรกายมันมามันไปจุดธูปบ่ให้งานสำเร็จ น่ะมันจะเป็นในสั้นนี้พอ ผู้หวังดีเด้แต่ประสงค์ร้าย
อืมอืม
ผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้าย
อืม
ฝึกมาแล้วเนี่ยผู้นาคสร้างวัดโคกกลางนี่แหละ
อืม
เป็นพระ หมอธรรมใหญ่พร้อมดิถ้าเป็นหมอธรรมรุ่นน้องผู้นาค พอผู้นาคเรียนธรรมนะอีปูใหญ่ทำปั่นปีพศสองร้อยสามสิบแปด ข้าเจ้าไปเรียนมาสี่สิบกว่าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนี่ละแต่ใส่ว่าข้าเจ้าเป็นพระ เออข้าเจ้าเลยว่าข้าเจ้าจะไปจุดแล้วพระลูกศิษย์ข้าเจ้าบุ้ยมีบริวารเด้ จะจุดธูป ผู้นั่นก็มาบอกดิ
โทรศัพท์แม่นะคะ
จุดธูปอันจุดธูปว่าให้สำเร็จเอ้าคือวางสั่นเนาะบ้านเมืองเขามาซอยงานกูสุดท้ายแล้วผู้นาคสร้างวัดแล้ว จากอันมีกุฏิห้องเดียว มีห้องน้ำมันสิบกว่าห้อง มีห้องถ้ำมีอหย่างสารพัดอย่างไว้ให้ลูกให้หลานจอน้ำบาดาลสุดท้ายแล้วปู่นาคไปสร้างอ่าศาลาพักศพให้ ครับจนแล้วแล้วปู่นาคก็ได้หนี สมัยตะกี้เนี่ยยังอยู่บ้านอยู่ศรีธาตุนี่อยู่อืม มันบ่ได้เข้าไปอยู่ในอุดร ตอนเข้าไปอยู่ในอุดรแล้วมันมีช่อง YouTube แต่แต่นางสุนางพรยังบ่ทันได้เฮ็ดช่องเขาไล่ขามันเฮ็ดต้น เอาไล่ขามันเฮ็ดได้ตอนพ่อกำลังดังกันสู้ฟ้าเฮ็ดเนี่ย เอาก็พากันเฮ็ดเฮ็ดมากกับเท่าซุมื้อนี่เลยเห็นบ่เนี่ย
ได้หาศูนย์อยู่ในกุดแท้ติ
เอออันนั้นเลขเก้าห้าศูนย์
ที่กำลังดังๆ เขาเจ้าดึงเขาเจ้ายกขึ้นนี่เนาะบ่เคยบ่เบิ่งดอกแต่ว่ากดมันผ่านไปเห็นหาศูนย์ใน
อืม อืม
อันนี้ก็ได้ได้เกิดได้ขานย้อนผู้คนสนิทปู่นาคได้เนี่ย
กุดแท้ กุดแท้เลย
<laughs> ก็ได้ใหญ่กล้าหน้าบานมาเท่าคู่มือนี่ล่ะย้อนคนสนิท
อืม
<laughs> นะพ่อช่วงนั้นดังแห้งนะพ่อเนาะ
อืม โอ้ยภาษาถูกถอนเนาะมันเหลือตอนเดียวที่พ่อบ่ไปไทยมันบ่ไปไทยเอาพ่อคือพ่อไปนั่งขี่
แน่นอิงติ้งเนาะ แน่นคักแน่นแน่นะ
เออ
<laughs> เฝ้า
แน่น
ไอ้กี้เฝ้าไปใส่กับเฝ้า
กุดแห่
อ่า
ไปนั่งกินเขามันก็ไล่สด ไปน้ำท่ามันก็ไล่ไปตลอดเพราะไปยังตีช่องมันมีบารมีเป็นสั้นแหละแต่ว่าปูนาคือมันชินแล้ว สมัยตะกี้อยู่อำเภอศรีธาตุนี่บอกตัวเดียวบอกตัวเดียวบอกตัวเดียวพรรษาถึงทั้งพรรษา บอกเลขสามตัวนี่งวดนั้นเนี่ยที่เขาได้มากที่สุดแม่กู้นี่ได้เจ็ดแสนลูกศิษย์ลูกหายุงเทพได้ผู้ละสองล้านสามล้าน อ่าอีนางรวยกับนายเอนี่ได้สี่แสนเขาโกงไปสองแสนตอนนั้นได้เงินหลายที่สุดบอกเลขหกแปดสี่ อ่าหกแปดสี่ ได้น้ำแม่ตะเคียนปู